ครับสวัสดีครับวันนี้นักพัฒนา Channel นะครับ ได้มีโอกาสมาประชุมนะครับแทนท่าน พนักงานอำเภอนะครับแล้วก็ท่านนายอำเภอวาปีปทุมนะครับ ก็ เลยมาเดินนะครับตลาด สินค้าพื้นบ้านนะครับสินค้า OTOP นะครับตลาด ริมถนนฟุตบาทนะครับข้างศาลากลางนะครับหรือศูนย์ราชการจังหวัดมหาสารคามของเรานี่เองนะครับ ก็มีสินค้ามากมายนะครับทั้งอาหาร นะครับของหวานของคาวนะครับผลไม้ นะครับ สินค้าพื้นบ้านนะครับเช่นข้าวต้มมัดนะครับผักนะครับพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับตอนนี้ก็ราคาถูกนะครับแค่ 20 บาทนะครับได้เยอะๆเลยครับนะครับสินค้า เป็นอาหารคาวหวานนะครับเป็น สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ น่าสนใจนะครับทุกท่านที่ผ่านแวะเวียนมาก็เดินมาชมได้นะครับจัดจำหน่ายทุกวันทำการนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็
โอ้กระเป๋าตาลกล่องเท่าไหร่ครับ
มีสินค้าจากพ่อแม่พี่น้องนะครับสินค้าจาก
อันนี้ละครับ
ชุมชนนะครับเรียนเชิญทุกท่านมา
จักบาทครับ เอาอันหนึง
อุดหนุนนะครับสนับสนุนนะครับ
เหมือนก่อน
พ่อค้าแม่ค้าพี่น้องนะครับ
อ้าว
ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับของศูนย์ราชการจังหวัดมหาสารคามครับราคาถูกมากครับของเขาอร่อยได้เยอะด้วยนะครับ
เอาแม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมลืมกระเป๋าตังค์ เดี๋ยวผมเอาใส่นี้ไว้ได้ครับแม่นะ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับ รับชมได้เลยครับ
สารกลางนะครับ โอ้ยลืมกระเป๋าตังค์